สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทางช่องทาง YouTube นะคะ และก็แฟนๆทางช่องทางเพจ Facebook สวนหญ้าครูจุนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครูจุจะพาท่านผู้ชมมาดู สวนหญ้ากินนี่บอมาซ่านะคะ สวนนี้นะคะครูจุ ปลูกมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ ยังเป็นตอเก่านะคะ ยังเป็นตอเก่ายังไม่ได้ ไถขึ้นมาปลูกใหม่นะคะ เป็นตอเก่าที่ปลูกน่าจะประมาณ สาม ปีนะคะ สามรอบผลแล้วนะคะ อ่ะ สวนนี้นะคะตอนที่ปลูกก็ได้ลงตอนที่ปลูกก็ได้ถ่ายคลิปลงที่ช่อง YouTube อยู่นะคะ สวนนี้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเป็น เป็นเดือนธันวา เป็นเดือนธันวาซึ่งเป็นจะเข้าสู่หน้าหนาวเนาะ ปกติแล้วสวนหญ้านะคะ ถ้าหมดหน้าฝน ถ้าเราไม่มีระบบน้ำ ซึ่งสวนนี้ไม่มีระบบน้ำเลยนะคะ ไม่มีระบบน้ำเลย มีแต่น้ำที่รอฤดูฝน เพียงอย่างเดียวนะคะ หลังจากที่หมดฝนนะคะ หญ้ามันก็เริ่มไม่งอกแล้วนะคะ เริ่มแบบงอกก็ช้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ตายนะคะ แค่มันไม่งอกเฉยๆ รากมันยังเหลือนะคะ อ่า พอหมดฝนเนาะ หญ้าก็ อ่า เริ่มไม่งอกแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ตอ เหี่ยวๆ เฉาๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีระบบน้ำลด พอปีนี้ฝนมาผิดฤดูนะคะ ฝนมา ช่วงเราเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ อ่า หลายจังหวัดในภาคอีสานนะคะ ก็โดนฝนกันเหมือนกับบ้านครูจุนะคะ คลิปก่อนที่ลงไปก็คือพาท่านผู้ชมไปดู นานะคะ นาที่กำลังเตรียมว่าจะอัดฟางนะคะ ก็ไม่ได้อัดเลยนะคะ ปีนี้นะคะก็ ชาวเลี้ยงวัวเรานะคะ ก็ประสบปัญหาจะไม่มีฟางให้วัวแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าครูจุเคยอัดไว้ปีละหลายๆก้อนนะคะ เก็บไว้เป็นโกดัง ปีนี้ไม่มีเลยนะคะ ฟางส่วนมากก็จะเน่าแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมาช่วงที่เราเอ่อเกี่ยวข้าวพอดีนะคะ ฝนมาช่วงเกี่ยวข้าว ทำเลยทำให้สวนหญ้าสวนนี้ที่ไม่มีน้ำลดเลย นะคะ หญ้างอกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากเจอฝน หลังจากเจอฝนที่ผิดฤดูฝนตกในช่วงเกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าว ตก อยู่หลายวันเนาะ ตกจนน้ำแบบนึกว่าหน้าฝนอีกรอบหนึ่งนะคะ นึกว่าจะหว่านข้าวทำนาอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำเต็มที่นา น้ำเต็มทุ่งนานะคะ ก็ฟางเราเน่าแช่น้ำนะคะ แต่สวนหญ้าเรา <laughs> สวนหญ้าเรางอกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ๋อจะเก็บ ได้ประมาณสักน่าจะสองตอน่าจะได้นะคะ รอบนี้ เพราะว่าดินก็ยังชุ่มอยู่ยังไม่ได้แห้งมากนะคะ ถ้าตัดรอบนี้เดี๋ยวอันนี้คือจะยังไม่ตัดนะคะ ก็ไปกินอีกสวนหนึ่งก่อนนะคะ ยังไม่วนมาถึงสวนนี้ กว่าที่จะวนมาถึงสวนนี้หญ้าก็คงจะ เริ่มยาวขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ค่อยตัดตัดแล้วก็ต้องรอดูก่อนว่าดินมันแห้งมากหรือเปล่า ถ้าแห้งมากมันก็จะไม่งอก นะคะ แต่มันยังไม่ตายนะคะ มันยังเหลือรากมันอยู่นะคะ อย่างที่ครูจุได้บอกนะคะ ว่าสวนนี้ปลูกได้น่าจะประมาณสักสามปีได้แล้วนะคะ สังเกตดูที่ รากนะคะ ที่กอนะคะ ดูรอยตัดนะคะ คือมันก็จะ กอใหญ่ๆกอหนาๆแล้วนะคะ เจอฝนมาเท่านั้นแหละค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ งอกขึ้นมาทันทีเลย คืออ่าต้นหญ้ามอมาซ่านะคะ เป็นต้นหญ้าที่อายุยืนมาก ทนมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ขุดพลิกเอารากขึ้นตากแดด นะคะ ไม่มีวันตายนะคะ ท่านผู้ชมบางคนบอกว่าปลูกแล้วอายุยืนไหมนะคะ อันนี้คือครูจุรับประกันเลยนะคะ ว่าอายุยืนมากนะคะ เรายิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกกอนะคะ ส่วนถามว่า ใบ อ่อนไหมนะคะ วัวกินได้ไหมนะคะ ใบอ่อนนะคะ วัวกินได้นะคะ บางบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ การดูแลรักษาของเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีระบบน้ำเราใส่ปุ๋ยนะคะ ใบมันก็จะยิ่งใหญ่ ยิ่งยาว ยิ่งกว้างนะคะ แล้วก็ไม่แก่นะคะ วัวสามารถกินได้หมดเลย ไม่ต้องบดไม่ต้องสับนะคะ สามารถเอาไปกินได้เลย ส่วนนี้นะคะ คือจะเอาไว้เลี้ยงวัวได้เฉพาะแค่หน้าฝนอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ต่อระบบน้ำนะคะ เป็นที่เป็นที่ที่อยู่ไม่ใช่บ้านเรานะคะ ใกล้บ้านคนอื่น แล้วเราก็ไม่ได้ต่อระบบน้ำนะคะ เป็นเป็นบ้านอยู่บนภูเขา มันทำให้เอ่อถ้าเราต่อน้ำมาลดหญ้า ชาวบ้านก็จะ <laughs> เขาเราก็เกรงใจนะคะ ถ้าถึงหน้าแล้งมา แถวนี้นะคะ แถวนี้น้ำ น้ำไม่เยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งมากนะคะ เราก็เลยเอาไว้ให้ตัดให้วัวกินเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงต้นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์สวนหญ้าครูจุได้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ เปิดมาน่าจะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันได้นะคะ เปิดมาขายประมาณสักยี่สิบกว่าวันได้ ก็มีลูกค้าทั้งช่องทางแฟนๆทางช่องทางเพจบ้าง เฟซบุ๊ก บ้าง อ่า ทางช่องทาง YouTube บ้างนะคะ มีการติดต่อ อ่า สอบถามเข้ามานะคะ ครูจุก็จัดจำหน่ายนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามานะคะว่า อ่า กิโลละเท่าไหร่นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ราคาต้นฤดูกาล อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนนะคะ ว่าราคาต้นฤดูกาลนะคะ จะเป็นช่วงที่เมล็ดพันธุ์ราคาถูกที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็คือถ้าลูกค้าสั่ง หนึ่ง กิโลค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ถ้าสั่ง อ่า จำนวนกิโลเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะบวกค่าจัดส่งขึ้นกิโลละ สิบห้า บาทอย่างนี้นะคะ อ่า อันนี้คือราคาต้นฤดูกาลนะคะ ส่วนราคาหน้าฝนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ดังนั้นลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะปลูกเมล็ดพันธุ์หญ้าเอาไว้ให้วัวให้ควายนะคะ ครูจุก็จะแนะนำลูกค้าตลอดเลยว่าให้ซื้อไปเก็บไว้เองนะคะ อย่ารอซื้อช่วงหน้าฝน ถ้าลูกค้ารอซื้อช่วงหน้าฝนนะคะ ราคาเมล็ดพันธุ์นี้มันก็จะสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าบางทีเมล็ดพันธุ์เราก็อาจจะหมดไม่มีขายแล้ว หรือบางทีราคามันก็จะแพงขึ้นนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้ในช่วงนี้แหละต้นฤดูกาลนะคะ ก่อนปีใหม่ยิ่งดีเลยนะคะ ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่เก็บไว้เฉยๆ พอฝนมาเราก็ค่อยเริ่มปลูก หรือถ้ามีระบบน้ำนะคะ ลูกค้าก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ อันนี้คือเก็บภาพหลังจากพายุออกฝนหยุดตกนานเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ มีโอกาสมาถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจุขอจบการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ